ตามที่จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการ จัดโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน ในพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในเดือนพฤษภาคม 2555 นั้น จังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดเตรียมพื้นที่เป้าหมายในการปฏิบัติงาน จำนวน 3 อำเภอ 5 ตำบล 14 หมู่บ้าน จำนวนประชากร 9,084 คน 2,680 ครัวเรือน พื้นที่ให้บริการส่วนใหญ่อยู่รอบบริเวณเขื่อนลำปาว เกษตรกร มีอาชีพทำนา ทำไร่ สวนยางพารา ประมง และเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพเสริม ประชากรสัตว์ประกอบด้วย โค 1,420 ตัว กระบือ 215 ตัว สุกร 27 ตัว สัตว์ปีก 2,597 ตัว สุนัข 1,348 ตัว แมว 279 ตัว ปัญหาโรคสัตว์ที่พบในพื้นที่ได้แก่ โรคพยาธิตัวกลมในระบบทางเดินอาหาร พยาธิใบไม้ในกระเพาะ พยาธิใบไม้ในตับ พยาธิใบไม้ในเลือด และพยาธิภายนอก โดยได้กำหนดการปฏิบัติงานสัตวแพทย์พระราชทานของจังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 พฤษภาคม 2555 รายละเอียดดังนี้ วันอังคารที่ 15 พฤษภาคม 2555 ระหว่างเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 50 นาที ผู้ร่วมปฏิบัติงาน เดินทางถึงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาว หรือเขื่อนลำปาว อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ และลงทะเบียนเพื่อปฏิบัติงาน เวลา 15 นาฬิกา พิธีเปิดโครงการ โดยอธิบดีกรมปศุสัตว์ ณ ห้องประชุม โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาว เสร็จพิธีแล้ว อธิบดีกรมปศุสัตว์ เดินทางไปที่ บ้านมอดินแดง ตำบลโพนทอง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เพื่อเยี่ยมชมแปลงหญ้าพระราชทาน เยี่ยมชมกลุ่มเกษตรกรผลิตเสบียงสัตว์เพื่อจำหน่าย โดยใช้น้ำที่ผ่านการบำบัด จากโรงงานแป้งมันในการปลูกหญ้าแทนการใช้ปุ๋ย จากนั้นไปเยี่ยมชม ร้านจำหน่ายสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ เวลา 16:30 น.ประชุมผู้เข้าร่วมปฏิบัติงานทั้งหมด เพื่อชี้แจงแผนการปฏิบัติงานตามโครงการ เสร็จแล้วแยกย้ายเข้าที่พักตามที่จัดไว้2แห่งคือ แห่งที่ 1 สถานีพัฒนาและส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าลำปาว หรือสวนสะออน แห่งที่ 2 บ้านพักรับรอง โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาว หรือเขื่อนลำปาว เวลา 18 นาฬิกา คณะผู้ปฏิบัติงานร่วมรับประทานอาหารเย็นที่สวนสะออน วันพุธที่ 16 พฤษภาคม 2555 ออกปฏิบัติงานในพื้นที่ โดยจัดหน่วยปฏิบัติงานคลินิก 4 หน่วย 8 จุดบริการ ได้แก่ หน่วยปฏิบัติงานที่ 1 คลินิกสุนัขและแมว มีจุดให้บริการ 2 จุด มีสุนัขและแมวมารับบริการรวม 450 ตัว ดังนี้ จุดบริการที่ 1 ที่อาคารสุขศาลา ตำบลโนนบุรี หมู่ 1 ตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ จุดบริการที่ 2 ที่วัดหนองบัว บ้านหนองบัว หมู่ 4 หมู่ 8 หมู่ 10 ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี กิจกรรมที่จะให้บริการทั้ง2จุด คือ ตรวจสุขภาพ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ถ่ายพยาธิภายใน กำจัดพยาธิภายนอก ผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว หน่วยปฏิบัติงานที่ 2 คลินิกโคกระบือ มีจุดให้บริการ 4 จุด มีโคกระบือมารับบริการรวม 578 ตัว ดังนี้ จุดบริการที่ 1 ที่บ้านโศกทราย หมู่ 8 ตำบลสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ จุดบริการที่ 2 จุดบริการที่ 3 และจุดบริการที่ 4 ที่บ้านสะอาดนาทม หมู่ 1 หมู่ 9 ตำบลลำคลอง อำเภอเมือง กิจกรรมที่จะให้บริการทั้ง 4 จุดคือ ตรวจสุขภาพ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อย ถ่ายพยาธิภายใน กำจัดพยาธิภายนอก เก็บตัวอย่างอุจจาระและเลือดส่งห้องปฏิบัติการ ตรวจท้อง และแก้ไขปัญหาการผสมติดยากในโค หน่วยปฏิบัติงานที่ 3 คลินิกสัตว์ป่าที่สวนสะออน มีจุดให้บริการ 2 จุด ดังนี้ จุดบริการที่ 1 วัวแดง รวม 56 ตัว กิจกรรมที่ให้บริการคือ ตรวจสุขภาพ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อย ถ่ายพยาธิภายใน กำจัดพยาธิภายนอก เก็บตัวอย่าง อุจจาระและเลือด ส่งห้องปฏิบัติการ จุดบริการที่ 2 สัตว์ป่าในกรง ประกอบด้วย ชะนี ลิง เม่น สุนัขจิ้งจอก เนื้อทราย อีเห็น เก้ง และนกชนิดต่างๆ รวม 77 ตัว กิจกรรมที่จะให้บริการคือ ตรวจสุขภาพ ถ่ายพยาธิภายใน และกำจัดพยาธิภายนอก หน่วยปฏิบัติงานที่ 4 คลินิกสัตว์ปีก มีจุดให้บริการ 1 จุด ที่บ้านโศกทราย หมู่ 8 ตำบลสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ กิจกรรมที่จะให้บริการคือ ถ่ายพยาธิสัตว์ปีก 2,597 ตัว จัดเสวนา เรื่องการเลี้ยงไก่พื้นเมืองให้ปลอดโรคระบาด และการใช้สมุนไพรในการเลี้ยงไก่พื้นเมือง ผู้ปฏิบัติงานรับประทานอาหารกลางวันในพื้นที่ณจุดปฏิบัติงาน หลังเสร็จสิ้นการปฏิบัติงาน เดินทางกลับที่พัก และประชุมสรุปผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะ เสร็จแล้วร่วมรับประทานอาหารเย็นที่สวนสะออน วันพฤหัสบดีที่ 17 พฤษภาคม 2555 จัดหน่วยปฏิบัติงานคลินิก 2 หน่วย โดยแบ่งการปฏิบัติงานออกเป็น 4 จุดบริการได้แก่ หน่วยปฏิบัติงานที่ 1 คลินิกสุนัขและแมว มีจุดให้บริการ 2 จุด มีสุนัขและแมวมารับบริการรวม 470 ตัว ดังนี้ จุดบริการที่ 1 ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชน บ้านสิงห์สะอาด หมู่ 13 ตำบลสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ จุดบริการที่ 2 ที่ศาลาบวรพัฒนา บ้านตาดดงเค็ง หมู่ 2 ตำบลนิคม อำเภอสหัสขันธ์ กิจกรรมที่จะให้บริการทั้ง2จุดคือ ตรวจสุขภาพ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ถ่ายพยาธิภายใน กำจัดพยาธิภายนอก ผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว หน่วยปฏิบัติงานที่ 2 คลินิกโคกระบือ มีจุดให้บริการ 2 จุด มีโคกระบือมารับบริการรวม 297 ตัว ดังนี้ จุดบริการที่ 1 ที่บ้านสิงห์สะอาด หมู่ 13 ตำบลสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ จุดบริการที่ 2 ที่บ้านคำแคน หมู่ 5 ตำบลนิคม อำเภอสหัสขันธ์ กิจกรรมที่จะให้บริการทั้ง2จุดคือ ตรวจสุขภาพ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อย ถ่ายพยาธิภายใน กำจัดพยาธิภายนอก ตรวจระบบสืบพันธุ์ เพื่อเหนี่ยวนำการเป็นสัตว์ แล้วผสมเทียมด้วยน้ำเชื้อโคพันธุ์แองกัส ตรวจท้อง แก้ไขปัญหาการผสมติดยาก เก็บตัวอย่าง อุจจาระและเลือดส่งห้องปฏิบัติการ จัดเสวนาเรื่อง ยุทธศาสตร์โคเนื้อในพื้นที่อีสานตอนบน ผู้ปฏิบัติงานรับประทานอาหารกลางวันในพื้นที่ณจุดปฏิบัติงาน เวลา 13 นาฬิกา ประชุมสรุปผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะที่สวนสะออน เสร็จแล้วเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ